ครับตัวนี้เป็นกีตาร์โปร่งยี่ห้อ Morris นะครับ รุ่น บี สามสิบ นะครับ ตัวนี้ก็เป็น เป็นกีตาร์โปร่ง สิบสอง สายนะครับ เป็นงาน made in japan ครับ ปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ปีเก่าอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นทรง dreadnought นะครับ เป็น สิบสอง สายทรง dreadnought นะครับ หัวก็ประมาณนี้นะครับ ไม้หน้าก็เป็น spruce ครับ สภาพสวยนะครับ แล้วก็มี abalone รอบ sound hole นะครับ back side ก็เป็น rosewood นะครับ นะครับ ด้านข้างสวยนะครับ แต่ด้าน ด้านหลังนี่ติดฝ้าจางๆหน่อยนะครับ ก็ไม่มีรอยถลอกอะไรนะครับ ก็เป็นกับรอยแลกเกอร์นะครับก็เป็นแลกเกอร์ที่มันขึ้นฝ้านะครับ ไม่มีรอยถลอกอะไรนะครับ คอก็เช่นกันครับ ก็มี ริ้วรอยบ้างนะ หัวก็ เอ้ย ลูกบิดก็เป็นประมาณนี้ เป็นแบบฝาปิดนะครับ อาจจะมี บางตัว โครเมียมมันมันหลุดนะครับ มันซี่มันถลอกนะครับ แต่ก็หมุนใช้งานได้ปกติทุกอันทุกลูกบิดนะครับ วนประมาณโลโก้ชัดเจนนะ fingerboard rosewood บิด rosewood นะครับ fret ก็ยังเหลือใช้งานอีกเยอะเลยครับ ก็สึกไปไม่ไม่มากครับ เปลี่ยนสายใหม่นะครับ พร้อมใช้งานครับ touching ก็อยู่มา สองจุดแปด ได้นะครับ ครับเสียงก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Morris เอ่อสิบสองสายนะครับ เป็นกีตาร์โปร่งสิบสองสายรุ่น บี สามสิบ แล้วก็เป็นงาน ที่เป็นปีเก่านะครับ ปีหนึ่งเก้าเจ็ดห้านะครับ made in Japan แล้วก็เป็นรุ่นที่ เป็นป้ายเหลี่ยมนะครับ ก็ก็ ก็ปีเก่าๆก่อนสัก ยุคประมาณเจ็ดห้าครับจะเป็นป้ายเหลี่ยมนะครับ อันนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นโรงงานที่ไหนนะครับ ก็โอเคครับ เสียงใสดังกังวานดีครับ มานี่ครับ ขอบคุณมากครับ